สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมวันนี้ก็ สะดวกสมาใส่ดอกลำโพงนะครับผมออเดอร์6นะครับ ดอกโปรพัท15 นิ้วนะครับ 2,500 วัตต์power max power 2,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไว้4นิ้วนะครับผม แต่ก็ สุดยอดด้วยครับผมโค้งกับดอกลำโพงครับ ไม่เล็กไงเลยครับพี่น้องสุดยอดเลย ออเดอร์6นี่ผมใส่ดอกกิฟมันก็แห้งสำนีนะครับก็สิลองเบิ้งใส่ดอกตัวนี้เบิ้งนะครับว่าเสียงเป็นแนวไหนนะครับก็ มาเริ่มกันเลยครับ เขาคือไฮน็อตเนี่ยโอ้สายประทันใส่ตัวนี่ ไหนไหน
ฮะ
ไหน
ฮะ
พี่เบิ้ง ต่อไปกันต่อไป มือจะสั่นแห้งนะ แทงมือจอบสั่นอ่ะพี่ เอาเลยเขาต้องใส่สายลำโพงก่อนครับผม คนลุกๆใส่ไปเลยดิ ก็ถือว่านักเติมยังไงเนาะ วาง
ต้องเปิดแล้วว่าฉันเคาะเอาซื่อ
ใส่เลยนะ ตราย อันนี้บอลแนะนำนะครับพี่น้องให้พี่น้องเจาะหูก่อนนะครับผม อันนี้คือแบบ และ
ชำนาญเลย
แมนบอ <laughs> ชำนาญดอก
ใส่ได้เฉพาะสร้าง
แบบนี้ใส่ได้เฉพาะสร้างนะครับผู้ใดมีแบบมีฝีมือก็ใส่ได้นะครับบางคนนี่โกดแห้งครับขาดเบิร์ดครับนี่ดอกลำโพงครับ
แกงเอาเมืองลูกตัวเลยเติม อ้วนยังมาถามอยู่นะอ้วน ไปสตึกบ่
ไปดังให้มันรู้ไป
ถึงกลางมึง เทสใหม่หรือบ่ดง มันเบิ่งบ่
คือเก่า
มึงต้องขยับสายสัญญาณนะมึง
ดอกพวกนี้ง่ายกว่านี้เอง หมดใส่ฟ้าหนัง เราจะใส่ทางผลขา มียื่นไฟหนึ่ง มีไฟแล้ว จะได้เห็นอะไร ยางสิลมสิลม ข้าวเที่ยงหรือเปล่าใครมึง คือกูถามมึงกินข้าวยัง
สนับเลย แรง
มากู้เงินอยู่โหลด10,000
เอ๊ะเสือโดงอะ
ยืมแหน่
โอ้ยอย่าเป็นเสียเด้
นี่คนต่างขางไหม
กู้เงินแหน่ ซื้อรถนี่ 10,000 กว่าบาท
สุดยอดสต็อปก่อนก็ได้ลูกพี่ โดนมาเสียงวะเฮ็ดจังซี่ ฮะ แต่ว่าเขาก็เฮ็ดมันก็นะ นี่ น้องก็จะมาเทสเสียงให้เบิ้งครับผมออเดอร์6คือเก่าครับ เนี่ยครับเบิ้งทีเด็ดอยู่ที่ดอกครับผม ดอก เนี่ยครับผมปูพัดนะครับ ปูพัด Power Max 2,500 วัตต์นะครับโอ้วัดหลายอีหลีครับผม ด้านบ่ค่อยออกปานไหนครับ วัดหลายโพดพูดบ่ถึงครับ นะครับผมรวมๆกันสิประมาณนี้ครับผม เพลงในไปคินออเดอร์เนี่ย ใช่ นี่นะครับผม
ถ้ามันรักมากถึงเลิกกันไปแล้วในใจฉันยังคิดถึง
เล็งเลย
อายยังคิดฮอดเจ้าผู้สาวเก่าอยู่เด้อ
อีก เออ ดันเลย
เยอะเยอะประเสริฐ ขอบพระคุณมากมาก บ่แม่นมันลืมบ่ได้แค่ตั้งใจบ่ลืมสิเห็นว่าน้ำตาซึมลาเอ้ยแค่ฝุ่นเข้าตาสมองจะจดจำถ้อยคำสัญญาถึงว่าชาติสุดท้าย สองเขาคือเลิกรา วันเดือนเดินไปเป็นปีใส่ดวงนี้ก็ยังจดจำยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือนเรื่องราวที่คอย ยัง เตือนโอ้ยลืมบ่ลงในคงบ่ลืมความลืมคือคิดหานอยากจะจำน้อยก็ที่ฝากเอาไว้ พอหน้าหนาวแล้วนะปีนี้จะไม่กอดภัยยามลมหนาวสุดไอคิดฮอดกันบ่นอ
เบสมาเต็มเลยครับผม เสียงดีให้ครับ
ลืมบ่ลงเลยคงบ่ลืมมันนะลืมเจ้าหูบ่แค่อยากขอให้เจ้าหักหู คิดฮอดเด้อ โอ้โอ้โอ้ ฮะโอ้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 เซ คนไม่ลืมไปก็ส่งเสียง โอ้ ฮะโอ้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  เออ อ้ายยังบ่ลืมที่สองเขาเคยปั่นเขาจริงยามหนาวทุกปีเคยมีเจ้าเคียงเราฟิงไฟ ยังจำได้ดีที่เจ้าเคยสอนใจกอดแอวบักอ้ายไปเบิ่งหมอลำเจ้าลืมแล้วตีลืมแล้วบอกก่อนคำภาพความทรงจำยังบอกเคยจางหาย บอกมาเดินกันจะอายสิลืมไปสักคนจะได้ขึ้นเพลงถึงกันตะวันคมมันได้คงมันจะ การถึงเวลาพบคุณได้คืนคงสองจบจากไปก็สองสดนั่งเป็นประหงเป็นสมุนแต่ได้สังเคยหอมปันกับชีวิตเคยเป็นเด็กก็สองคนองค์จะได้มาอยู่เส้นแก้มแดงคนนั้นเป็นยังไงก็จะยี่คิดฮอด วันเดือนเลื่อนไปเป็นปีใส่ดวงนี้ก็ยังจดจำยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือนเรื่องราวที่เคยยังเตือนคนคิดถึงแฟนเก่าอยู่ได้ ลืมบ่ลงลืมคงบ่ลืมความเต็มคือคิดฮอดยังจดจำเคยขอสิ่งฝากเอาไว้ พอหน้าหนาวแล้วนะปีนี้จะไปก่อนพยายามลมหนาวสุดไอคิดฮอดกันบ่นะ ลืมบ่ลงลืมคงบ่ลืมมันหักลืมเจ้าบ่อยากจะขอให้เจ้าห้ามพู คิดฮอดเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ คิดฮอดเลย ไอคิดฮอดเจ้าเก่าเด้อ ทุกอย่างอายยังบ่ลืมนะ อีกหนึ่งงานเพลงตรงนี้ครับ สะท้อนสื่อถึงสังคมยุคปัจจุบัน กับเรื่องราวปัญหาซ้ำๆซากๆเรื่องนักเลงของเมืองก็มีน้องครับ
ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่แอมนะครับที่ใส่นะครับตัวนี้ไฟจนจำนะครับผมเมื่อกี้ ถือว่าดอกลำโพงกินกำลังแห้งครับ ถือว่าดอกลำโพงกินกำลังอยู่นะครับ มากัด อันนี้เปิดเบาๆนะครับผมทางบ้านท่าแล้วครับ แห้งเดินไปเนาะ ภาษีใบนะ โอ้ ครับผมเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมวันนี้ผมอัดคลิปให้เบิ้งนะครับ นี่ครับประมาณนี้ก่อนนะครับ ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันก็เริ่มค่ำๆแล้วลดเสียงเข้าไปนะ มันก็อากาศเริ่มบรรยากาศค่ำแล้วครับผมพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ ใส่ดอกโปรพัดนะครับผม ตัวนี้ใส่ดอกโปรพัดนะครับ15 นิ้วออเดอร์6นะครับ ตัวนี้ power max 2,500 วัตต์นะครับผม ก็ถือว่าวัตต์หลายของเขาอีหลีครับผมผมเพิ่งสร้างมานะครับกำลังหอดนะครับผมหอดมาเสานะครับก็เลยมาใส่ตู้เบิ้ง ด้านหลังครับใส่เป็นสปีคอนก็ได้ครับผม แบบไรก็ได้ครับสั่งได้เลยนะครับผม เฮดซูเนลเฮดสูตรครับอยู่นี่ครับผมอาจจะมีแบบมากครับพี่น้อง ถ้าฟังมืออื่นนะครับว่าผมจะเทสแผ่นดินไหวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปลงให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตู้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ผมแผ่นดินไหวนะครับ15นะครับ นี่นะครับ มันย้อนแสงมันกับเบิ่งแบบมันนี่นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมหน้าตาสวยงามก็สิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ นี่นะครับผม ให้เบิ่งภาพรวมด้านหลังครับผม เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งนะครับ ดอก 2,500 วัตต์เบิ่งความแห้งมันสิแห้งซ้ำออเดอร์6บ่ครับ เพราะว่าตัวนี้จะแห้งกว่านะครับ ตัวนี้มันจะได้ดูแน่นกว่านะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่จากทางทีมงานพวกเราช่างโด่งนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าสนใจติดต่อ 0980978050 นะครับผมมื้อนี้ก็ขอฝากไว้สนิทก่อนนะครับผมสวัสดีครับ